สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม MIR4 นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta บน store เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกม MMO อีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยกราฟิกอลังการ skill แบบจัดเต็มมากๆนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค เราไปดูบรรยากาศเลยกันละกันนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกตามนี้นะครับ ก็เลือกเอาเองว่าจะเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ มากดเข้าไปเลยครับผมโอ้โห คนรอเยอะมากนะครับ คือผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่1เนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนมันเล่นเยอะนะครับผมลองเลือกแบบเซิร์ฟเวอร์อื่นๆดูนะครับผม เพราะต้องกดหลายรอบนิดนึงนะครับเมื่อกี้นี้ ตัวเกมนี้เนี่ยก็สามารถเล่น cross platform กันได้ด้วยนะครับ PC กับมือถือสามารถเจอกันได้นะครับผมเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวอร์ชัน PC เนี่ยมันจะต้องยืนยันตัวตนน่ะถึงจะโหลดได้นะครับ ต้องใช้บัตรประชาชนเกาหลีอะไรประมาณนี้เสียดายมากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Emulator เนี่ยไม่สามารถโหลดติดตั้งได้นะครับ ผมลองไปแล้วนะ ไม่งั้นผมเล่นใน Emu ดีกว่านะครับ เพราะว่าบนมือถือเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวละครของผมนะครับ ตามนี้เลยนะฮะลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับ มากดบวกเข้ามาตรงนี้ครับ นี่มันจะมีในส่วนของสายอาชีพให้เลือกทั้งหมด 4 สายด้วยกันนะครับ ก็จะมีนี่เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของดาบนะครับ นี่ก็จะมีตัวอย่างการใช้สกิลอะไรเงี้ยให้ดูด้วยเห็นไหมฮะด้านซ้ายของจอนะครับ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นเวทนะครับ เป็นตัวที่ผมได้ทำการเลือกเล่นไว้นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกระบี่นะครับผมนี่ที่ถือไว้อยู่นะฮะ ประมาณนี้ครับ โอเค สุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบหอกอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ เท่เหมือนกันนะครับ แต่เสียดายอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงที่มันจะล็อกเพศไว้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ทีนี้สมมุติว่าเราเลือกตัวละครได้แล้วนะครับ เรากดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมมันจะพาเรามาตรงนี้ครับ เป็นหน้าเลือกตัวละครอีกทีหนึ่งนะครับ มาปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยทีเดียวนะครับ แล้วก็กดบวกเข้ามาตรงนี้นี่ฮะ มันจะมีให้เราแบบมาเลือกหน้าตรงหน้าตาได้เพิ่มเติมนะครับ นะเปลี่ยนทรงผมอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับ เปลี่ยนหน้าหน่อย นี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ มีให้ปรับแต่งหน้าตาเพิ่มเติมนะครับ ปรับแต่ง นู่นนี่นั่นสีผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีเยอะนะฮะก็ลองปรับดูนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยจะเอาหน้าตาแบบไหนใหญ่ยาวอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ปรับเองนะครับผมอันนี้ผมเอามาดูให้เป็นแบบตัวอย่างคร่าวๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถเปลี่ยนในส่วนของชุดได้นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นท่าทางนะครับ ชุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เปลี่ยนสีชุดได้ด้วยนะ นี่ฮะชุด ปึ๊บเห็นไหมฮะเปลี่ยนได้ประมาณนี้นะครับก็ลองเลือกกันดูเอาเองนะครับผมอ่ะก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวทีนี้กลับไปดูที่ตัวละครตัวเดิมของผมนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาให้แบบเมนูนู่นนี่นั่นปลดล็อกอะไรอย่างนี้นะครับผมมากดบวกเข้าไปเลยจัดไปครับผม ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็เช่นเดิมนะครับจะเอาบรรยากาศในส่วนของตัว gameplay คร่าวๆมาให้ดูนะครับตัวเกม Open Beta แล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับให้มันมีแบบนู่นนี่นั่นมันปลดล็อกเข้ามาเยอะๆหน่อยนะครับอันนี้แบบว่ายังไม่ค่อยมีเวลามากนักนะครับก็เล่นให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับผม โอเคเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่บรรยากาศนะครับข้างในตัวเกมจะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมภาพสวยมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็คนเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะตอนนี้นะฮะ นี่ผมได้ สัตว์เลี้ยงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาข้างในตัวเกมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าภาพเกมมันยังไม่สวยมากนะครับก็ให้กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับกดบวกด้านบนน่ะขวามือนะครับนี่แล้วก็มาที่ setting นะครับ มันจะมีให้เราปรับกราฟิกอยู่นะครับเมนูที่3นะครับผมนี่ฮะอันนี้ผมปรับแบบสูงสุดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็มาลองปรับกันเอาเองนะครับส่วนอื่นๆก็อันนี้จะเป็นเสียงนะแล้วก็ตัวอื่นก็ลองปรับดูนะครับมาลองเลือกดูนะแปลเอาเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แปลทั้งหมดนะครับผม โอเคทีนี้ก็กดรับ quest อัตโนมัติดูมั่งนะครับนี่ฮะมันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติแล้วนะครับนี่มันจะมีแบบว่าเป็น cutscene อะไรเงี้ยให้เราดูเรื่อยๆนะครับ
좋은 일을 하면 좋은 일이 생기기 마련.
เฮ้ย เมนูใหม่เปิดหรือเปล่า
임무에 이곳 에 새로 등록된 임무를 확인해보자.목 표와 보 상까 지
กดเข้ามาดูซิ อันนี้เหมือนมันเป็นการแนะนำนะครับ
미리 확 인.
รับแบบของรางวัลอะไรเงี้ยนะฮะ
임무는 포기해 도 나중에 다시 받은 임무 는
อันนี้ไม่ใช่รับรางวัลนี่หว่า
자동 임무 트래커를 누르면
มันเป็นการแบบว่ากดรับ ทำ quest เนี่ยมันเป็น quest รองนะครับ
자동으 로 이 동할 수 있어. 어때?편 리하 지?
นะประมาณนี้นะครับ
어서 임 무를 수 행해 보자.
เมื่อกี้นี้ที่มันพาเข้าไป เย้จัดไปครับนี่มาดูการโจมตีบ้างนะครับนี่ฮะเห็นไหม skill นี่แบบจัดเต็มทีเดียวนี่ดูดิ จัดการหมีทั้งหมด6ตัวครับผมนี่ มันจะมีแบบการต่อสู้แบบแบ่งเป็นฉากๆไปนะครับบางทีเนี่ยก็จะต้องมีฉากเข้าไปเฉพาะตัวเราตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้จะแบบต่อสู้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับก็คือแบบเนี่ยร่วมกันโจมตีกับ monster ตัวอื่นๆนะครับ จัดไปฮะ6ตัว5ตัวแล้วตอนนี้ นี่ดูดิเห็นไหมอลังการมากยิ่งถ้าเล่นบน PC นะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับภาพอ่ะ อันนี้อาจจะแบบดูกระตุกกระตุกบ้างเป็นบางช่วงบางตอนนะครับแล้วก็ภาพถือว่าแบบ ผมว่ายังไม่ค่อยเต็มที่มากนะฮะที่ผมปรับนะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่บนSamsung Galaxy Note 8 นะครับก็เครื่องก็เก่าแล้วอะนะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันก็แบบได้ไม่เต็มที่มากนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เล่นนะนะฮะเพราะว่าทั้ง EMU เองก็ติดตั้งไม่ได้เวอร์ชัน PC ก็โหลดมาติดตั้งไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับโอ้เสียดายมาก ตอนช่วง closed beta อันนั้นน่ะได้นะครับ
생 각보다 빨.
แต่พอ Open ปุ๊บเนี่ยโอ้ข้อ
아,
색이 아주 붉은
จำกัดเยอะมากนะฮะ
경공술은 할 줄 아는 가?
โอเค อันนี้ cutscene ครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูตัวเกมกันนี่กระโดดขึ้นไปเลย ปึ๊บ ชึบนี่ฮะมันจะสอนอยู่นะพวกกระโดดอะไรอย่างงี้นะครับมันจะมีเมนูกระโดดอยู่นะฮะกดเก็บของไปนะครับอันนี้ จัดไปครับเก็บเลยครับ2อัน ฟืบ โอเค เรียบร้อยโอ้ level up เลยเหรอ ตอนนี้ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สัตว์ขี่นะฮะ ไม่รู้สัตว์ขี่จะมีมาให้ตอนไหนเหมือนกัน
자, 다 된.
โอเค
도 와주셔서 정말.
나 같은 사람이
เรียบร้อยครับผม เหมือนจะได้ skill ใหม่มาด้วย
어라, 사부 님이 안 계시네요.
<coughs> สังเกตตรงด้านซ้ายล่างของจอไหมครับมันจะมีแบบเป็นเมนูแบบไอ้นี่อยู่นะไม่ใช่เมนูดิ
촌 장님,
사악 한 자 네 사 부는
เป็น skill อะครับให้เราสามารถที่จะแบบทำการเก็บเกจไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ ulti ได้ด้วย
이어
โอเค
또 무슨 사고를 치기 전에
จัดไปฮะ ปึ๊บ ลุยเลยครับผม เนี่ยเห็นไหมมีกระตุกกระตุกอยู่เป็นช่วงนะครับ ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาเนี่ยมันโตได้นี่จะดีมากเลยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็น cutscene ต่อนะครับอันนี้ก็ข้ามไปเลย
저 시커.
저 들이 바로 생
นะ ยังดีที่มันกดข้ามได้นะครับ
천천히 이야기.
โอเค
우와, 역시 사부님, 엄청난 경공 술이네요.
ว้าว มาครับจัดไป
일 단
นี่อันนี้แบบสวยว่ะ
주변 나무를 좀 처리 하는 게 좋 겠어요.
เนี่ยดูบรรยากาศตรงนู้นดีนะฮะเห็นไหม
생령이 지 나간 길 목마다
มันมาแบบสวยแบบเช้งวับเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราดูเมนูกันหน่อยนะครับกดบวกเหมือนเดิม
마물 들이 득실 대 고 있어요. 천파공 주님이 무사하셔야 할 텐 데.
นะครับผมแล้วก็มาดูที่นี่ฮะอันนี้เป็นตัวละครของเรานะครับกดเข้ามาดูนิดนึงนะฮะ นี่สามารถที่จะมาทำการแบบว่าใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆได้นะครับอุปกรณ์ก็สามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะแต่ว่าอาจจะต้องรอมันปลดล็อกนิดนึงเดี๋ยวมันจะสอนอีกทีนึงนะครับนี่เห็นไหมหน้าตาตัวละครก็สวยน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับกดเข้ามาดูอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้า skill นะครับเราสามารถที่จะมาทำการปลดล็อก skill ได้เห็นไหมอันนี้มี skill ใหม่มาแล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องใช้เจ้าสมุด skill แล้วก็มีแต้มไอ้นี่ด้วยนะครับถึงจะสามารถอัพได้เนี่ยที่มันเป็นแบบลูกแก้วอะนะครับผมนะ โอเคเนี่ย skill เพิ่มเติมมาแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ต่อมาครับมาดูอันนี้จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับที่ผมได้มา ตัวเกมมันให้มาฟรีนะครับอันนี้นะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะมีเป็นแบบนี่ฮะมีสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยนะครับผมนี่
귀 찮 은 건 싫 은 데 그 냥 놀면 안 돼?
กดเข้ามาดูเห็นไหมอันนี้สีเหลืองทองทองเนี่ยน่าจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่แบบระดับสูงสุดแล้วนะครับระดับแรแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ อ๋อเท่มากนะครับผม มีหลากหลายตัวเลย นี่ มีแมวด้วยนะ มีหมูมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นหมูนี่ฮะเห็นไหม น่ารักทีเดียวนะครับ ก็มีแมวอันนี้ใครที่เป็นทาสแมวก็เนี่ยเห็นไหมฮะ <laughs> น่ารักทีเดียวนะครับ ก็เอาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไป มาดูเมนูต่อนะครับ กดเข้ามาครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จะเรียกว่าเป็นการอัพความสามารถเพิ่มเติมให้กับตัวละครนะครับเนี่ยจะต้องใช้เจ้าพวกของพวกนี้ที่เรามีด้วยนะครับผมเนี่ยกดอัพเข้าไปนะฮะความสามารถตัวละครเพิ่มเติมขึ้นมาเห็นไหมครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกอะไรมั่งนะ แต่คืออ่ะก็ใส่ๆไปเถอะนะครับ ความสามารถเพิ่มแล้วแค่นี้นะครับผมประมาณนี้นะ ต่อไปก็ เป็นตรงนี้ครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูการ craft นะครับเราสามารถ craft ของได้นะครับหลายๆอย่างเลยนะฮะอุปกรณ์ทองอุปกรณ์แดงคือ craft ได้หมดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีของนะครับอย่างเช่นมีเงิน40ล้านอย่างเงี้ยนอกจากนี้เราก็ยังทำการแบบว่าเนี่ยครับสร้างพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้ได้นะครับคืออุปกรณ์ทุกอย่างเราสามารถสร้างได้หมดเลยนะครับเห็นไหมตามนี้เลยนะฮะ ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับถ้าเกิดมีของก็เข้ามาทำการ craft ได้เลยนะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะ นะโอเคต่อไปก็เป็นเมนูอื่นๆนะครับที่มันจะเป็นแบบอันนี้นะเมนูความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มากดดูนะครับผมสามารถที่จะมารับของรับรางวัลอะไรได้อันนี้ก็คือที่มันเปิดใหม่นะครับผมเนี่ยฮะทำภารกิจอะไรให้สำเร็จนะครับเป็นภารกิจรองอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็ลองเข้ามากดรับดูกันละกันนะครับผมส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเมนูการ add เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ นะโอเคไปต่อดีกว่าครับ quest นี้ไปเลยนี่ครับจัดการกับ monster ต่อครับผม นี่ฮะ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆเนาะนะฮะ ไว้เดี๋ยวผมลองหัดเล่นไปอีกนะครับแล้วก็ให้ระบบมันปลดล็อกมากกว่านี้ก่อนนะครับค่อยมาว่ากันเพราะว่าตัวเกมมันก็ Open Beta แล้วเนาะ นี่ฮะ ดูดิภาพสวยมากนะครับผมสุดอะสุดจัดประหลาดบอกนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงเนี่ยไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกมนี้นะครับขอเล่นขอแบบทดลองอะไรเพิ่มเติมก่อนนะครับผม นะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะนี่อันนี้จะเป็น พวกของขายอะไรพวกนี้นะครับนี่นะฮะใช้เงินวอนในการซื้อนะครับผมแล้วก็เงินตรงนี้นะครับเงินเป็นเหรียญทองอะไรพวกนี้นะฮะก็ลองมาเช็คๆดูนะครับ มีแบบเปิดกล่องด้วยนะเห็นไหม มีระบบกาชงกาชาอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคไปแล้วนะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีทุกคนครับ